ทำคลิปสั้น ทำคลิปบ่อย แต่ไม่มีคนดูฉันเลย ถ้าคุณกำลังประสบปัญหาอย่างเหล่านี้อยู่ ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะใช้แฮชแท็กหรือเอฟเฟกต์ต่างๆ ใช้มาเยอะแล้ว มันก็ยังไม่มีคนดู ก็คือวันนี้เรามีวงกลม2วงกลม วงกลมที่1ก็คือเรา และอีกวงกลมหนึ่งก็คือเขา คนส่วนใหญ่จะพูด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 ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะพูด ในขณะที่คนฟังไม่อยากจะฟัง เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับเขา ดังนั้นนะคะ เราจงพูดในวงกลมของเขา ก็คือการที่เรามาพูดในสิ่งที่เขาอยากจะรู้ เขาอยากจะรู้เรื่องอะไร ถ้าเขาอยากไลฟ์สดเป็น เราก็สอนให้เขาไลฟ์สด แล้วเขาสามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้เขาก็อยากจะมาฟังเรา หรือคนตกงานอยากมีรายได้ เขาอยากหาทางออกที่ทำยังไงให้เขามีรายได้ ดังนั้นเราก็พูดในสิ่งที่เขาอยากจะฟัง ก็คือหาทางออกให้กับเขาว่าเขาทำยังไงเขาถึงจะมีรายได้ อันนี้เป็นเทคนิคที่จะทำให้เขาหยุดดูคลิปของคุณ และถ้าคุณอยากจะเหมือนเขาอยากจะทำคลิป แต่เขาทำไม่เป็น คุณก็สอนเขาทำคลิป จนเขาทำได้วิธีนี้เขาหยุดดูคุณแน่นอน เขาก็จะดูคลิปของคุณ ถ้าวันนี้เขาดู1คลิป 2คลิป 3คลิป อนาคตข้างหน้าเขาก็จะมาฟังไลฟ์สดคุณแน่นอน ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ เทคนิคการพูดในสิ่งที่เขาอยากจะฟัง แก้ปัญหาให้กับเขา ตอบโจทย์เขา และคลิปของคุณจะมีคนดูแน่นอน ครูซะห์ สอนมือใหม่สร้างตัวตนสวัสดีค่ะ